Mod นี้จะเพิ่มถ้ำไดโนเสาร์เข้ามาในเกม Minecraft เริ่มด้วยซับเทอราโนโด ถ้าคุณอยากบินได้ คุณต้องไปล่าไทโลคอริส แล้วนำหางไทโลคอริสที่สุกแล้วให้มันกิน แค่นี้มันก็เชื่องแล้ว ต่อด้วยวาเลมแรปเตอร์ วิธีการเลี้ยงให้วางเนื้อไว้ในกล่อง แล้วรอมันขโมยไปกิน พอมันกินแล้วหลับ ให้เอาสลัดใส่ปากมัน แค่นี้ก็ได้เพื่อนร่วมสู้แล้ว ถ้ามันเลือดน้อย มันก็จะหายตัวไปฮิวตัวเองโกรโดเซราทอปตัวมันเองเป็นวัตถุดิบหลักที่ไว้สำหรับ craft ชุดดึกดำบรรพ์เลลิคิลัส ใช้ Primordium Soup เพื่อจ้างมันให้มันตัดต้นไม้ให้ทรอเมอร์ซอรัสถ้าอยากเลี้ยงมันให้เรา craft สากกะเบือ มาบ้องหัวมัน พอมันติด stun ก็เอาสลัดยัดปากมันเลย เมื่อเชื่องแล้วก็ขี่มันได้ และกดตัว G เพื่อคำรามได้ด้วย โคตรเท่บอสประจำถ้ำลัสลักโตซอรัสใช้ Ominous Catalyst โยนลงปล่องภูเขาไฟในถ้ำนั่นไง บอสเกิดแล้ว พอชนะก็จะได้ Tectonic Shard ไว้ใช้ craft หอกสุดเทพและไข่ของเทเมอร์ซีล่า แล้วก็จะมีไดโนเสาร์เกิดใหม่แอตลาไททันใช้สลัดในการจับ พอเราขี่มันเราสามารถให้มันทุบพื้นได้ แล้วทุกคนชอบไดโนเสาร์ตัวไหนมากที่สุดก็ลองคอมเมนต์มาดูได้นะ